การจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของโรงเรียนบ้านดงหมูชัยเจริญ กลุ่มเครือข่ายโรงเรียนมหาธาตุเจดีย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีบุคลากรทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน ประกอบไปด้วยผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู เก้า คน และเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียน หนึ่ง คน ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทางโรงเรียนได้มีการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการขอเปิดภาคเรียน และดำเนินการเรียนการสอนแบบออนไซต์ แต่เนื่องจากผลการประเมินในช่วงแรก โรงเรียนยังไม่สามารถเปิดเรียนแบบออนไซต์ได้ ทางโรงเรียนจึงมีแนวทางในการจัดการเรียนการสอนรูปแบบ สี่ ออน ได้แก่ On Hand เรียนที่บ้านด้วยเอกสาร เช่น หนังสือ แบบฝึกหัดใบงาน ในรูปแบบการผสมผสาน ออนไลน์ เรียนผ่านอินเทอร์เน็ต On Air เรียนผ่านมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ในพระบรมราชูปถัมภ์ On Demand เรียนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น โปรแกรม Zoom แอปพลิเคชัน ไลน์ เป็นต้น หลังจากจัดการเรียนการสอนในแต่ละวิชา ในระดับชั้นอนุบาล มีการติดตามนักเรียนจากการสอบถามผู้ปกครองนักเรียนผ่านกลุ่มไลน์ห้องเรียน เกี่ยวกับข้อสอบถามและประเด็นที่สงสัย และครูจะทำการอธิบายในแต่ละประเด็นคำถาม และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ครูจะมีการสรุปองค์ความรู้ในแต่ละรายวิชา ผ่านช่องทางกลุ่มไลน์ห้องเรียน และโปรแกรม Zoom เป็นต้น จากนั้นครูทำการบันทึกคะแนนการเข้าเรียน และปัญหาที่พบในแต่ละวัน เพื่อรายงานให้ผู้บริหารทราบต่อไป และจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่เขตบริการโรงเรียนบ้านดงหมูชัยเจริญ ได้แก่ บ้านดงหมู บ้านชัยเจริญ และบ้านดงเย็นพัฒนา เป็นพื้นที่ปลอดภัยและไม่มีผู้ติดเชื้อสะสมภายในหมู่บ้าน คุณครูประจำชั้น จึงมีการนัดหมายนักเรียน ในการดำเนินการทบทวนบทเรียนที่โรงเรียน โดยมีการสลับวันมาตามความเหมาะสมในกลุ่มของนักเรียนบ้านดงหมูและบ้านชัยเจริญ และในกลุ่มนักเรียนบ้านดงเย็นพัฒนา ซึ่งมีระยะทางไกล คุณครูประจำชั้น ได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ มอบหมายงานผ่านกลุ่มไลน์ห้องเรียน และติดตามการรับส่งใบงานทุกๆสัปดาห์ เพื่อให้การดำเนินการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เป็นไปด้วยความเรียบร้อย เกิดความปลอดภัยต่อนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถเปิดเรียนได้ตามปกติ และเพื่อให้เกิดความพร้อมต่อการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ ทางโรงเรียนจึงมีมาตรการในการป้องกันดังนี้ จัดทำคู่มือการจัดการแนวปฏิบัติ มาตรการการจัดการศึกษาตามบริบทของโรงเรียน ตามแนวทางของกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุขเป็นหลัก มีการสำรองหน้ากากผ้า หน้ากากอนามัย เพื่อแจกจ่ายให้กับนักเรียนอย่างเพียงพอ ทำความสะอาดอาคารสถานที่ จัดเตรียมห้องเรียน โต๊ะ เก้าอี้ โดยเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่ง เมตร จัดทำจุดล้างมือจำนวน สี่ จุด จัดเตรียมเครื่องวัดอุณหภูมิจำนวน สี่ เครื่อง และจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิจำนวน สอง จุด ประจำทางเข้าสองฝั่งประตูโรงเรียน รับการประเมินการขอเปิดเรียนแบบออนไซต์ ประจำภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากคณะกรรมการประเมินระดับอำเภอ บทบาทครู เป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียนผู้ปกครอง โดยสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า ทั้งในและนอกโรงเรียน ส่งเสริมให้นักเรียน ผู้ปกครองล้างมืออย่างถูกวิธี รักษาระยะห่างจากผู้อื่น หนึ่งถึงสอง เมตร สร้างนิสัยให้นักเรียนรู้จักทำความสะอาดสิ่งของในห้องเรียนอย่างสม่ำเสมอ ทำความสะอาดห้องเรียน อุปกรณ์ต่างๆให้สะอาด ปลอดจากเชื้อโรค ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ฉีดวัคซีนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีการตรวจ เอ ที เค โดยผลการตรวจ คือ เนกาทีฟ ทุกคน บทบาทของนักเรียน ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรงเรียน สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทั้งในและนอกห้องเรียน ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายตามจุดคัดกรองในโรงเรียน ล้างมือณจุดล้างมือหรือจุดทำความสะอาดที่กำหนดทุกครั้งและทุกชั่วโมงเรียน นำอุปกรณ์ของใช้ส่วนตัวมาโรงเรียน เช่น แก้วน้ำ ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ขวดน้ำ ส้อม มาตรการในการดูแลนักเรียนของผู้ปกครอง กรณีเดินทางโดยรถรับส่งนักเรียน สวมหน้ากากอนามัยและหน้ากากผ้าก่อนขึ้นรถ กรณีผู้ปกครองเดินทางมาส่งด้วยตนเอง จักรยาน หรือเดินเท้า สวมหน้ากากอนามัยและหน้ากากผ้าก่อนออกจากบ้าน เข้าออกและจอดรถยนต์ ในบริเวณที่ทางโรงเรียนจัดไว้เพื่อความปลอดภัยเป็นระเบียบ ลดการแออัด การจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนและบริเวณโดยรอบ จัดเวรดูแลทำความสะอาดห้องน้ำและฆ่าเชื้อโรค จัดทำป้ายให้ความรู้ในการล้างมืออย่างถูกวิธี ตามบอร์ดประชาสัมพันธ์หน้าชั้นเรียนและภายในห้องเรียน จัดทำป้ายมาตรการป้องกันโรคโควิด ตามจุดต่างๆ ภายในโรงเรียน เพื่อเสริมสร้างความรู้ให้กับนักเรียน จัดระยะห่างในโรงอาหาร และมีการผลัดเปลี่ยนเวลาในการรับประทานอาหาร และแบ่งจุดรับประทานอาหารเป็นสายชั้น ล้างมือ สวมหน้ากาก เว้นระยะห่าง ทำความสะอาด อย่าให้แออัด ห้ามาตรการโควิด เพื่อชีวิตปลอดภัย ห่างไกลจากโควิด สิบเก้า